คุณชมพู่เร็ว
แขกรับเชิญช่วง
รัว
คุณชมพู่คงหน้าแน่น
โอ้โห
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะแม่ชม
สวัสดีเทย่า อุ้ยแสงตรงนี้ไม่ส่งฉันเลยแสงตรงเนี้ยเดี๋ยวฉันหาแสงก่อน
โอ้โหโหโห
เธอใส่ฟิลเตอร์ ได้
เดี๋ยวไปเติมปากก่อนนะเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งคุยกับยายไปก่อน
เอา
ยายหนิงยายหนิงย
มาลี
แม่เราบอกว่า casual talk แม่เราคุยกันแบบลำลองลำลองค่ะแม่ค่ะอ่ะสวัสดีค่ะคุณ
าย
มา
ยาย
คุยอะไรกัน อะไร
คุยอะไรคะ ยายผักอะไรงามตอนนี้
ไม่มี
อ้าวโกรธเหรอ
ยัง ไม่ใช่มันร้อนเสร็จแล้วยายก็ทำอย่างอื่นเยอะไปหน่อยก็เลยไม่มีแรงทำแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่มีผักอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันร้อนไง
อ๋อ
เห็นฝนตกบ้างนิดหน่อย
ก็เลยพัก ก็เลยพักแป๊บนึงให้อากาศเย็นลงกว่านี้หน่อย
เด็กๆไปไหนคะเด็ก
อืม
อะไรเนี่ย เด็กๆไปดูอะไรนะ ปลาไปดูปลา
เด็กๆรักธรรมชาติ
เขาไปดูปลาแถวนี้แหละใกล้ๆนี่แหละ
สวัสดีครับแม่ทุกคนสวัสดีมามีนะ
อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
ยาย ยายวันนี้ทำอะไรกินน่ะ
happy happy สงกรานต์นะคะ
ใช่ค่ะมามีขอให้มามีอายุมั่นขวัญยืนนะคะ
ค่ะจะอยู่ให้สมดั่งใจปรารถนาเลยค่ะจะอยู่ให้ครบร้อย
อยู่จนหลานเรียนจบปริญญาโทไปเลย แต่งงาน
จ้ะ
เออ
มามีสระว่ายน้ำถึงแล้วคนดูถามสระว่ายน้ำถึงไหนนะคะ
อ๋อกำลังปูกระเบื้อง
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดู
กลัวบ้านว่ะเฮ้ย
ออน เอานะ
เติมปากแล้ว
เออหวาน
<laughs>
เติมปากแล้วได้ค่ะไม่ติด
หวาน
มันมีฟิลเตอร์นะน้องย่ามันไม่ต้องหน้าสดมันกดฟิลเตอร์ได้
โอ๊ย กดยังไงวะ
ก็มันมีรูปที่เป็นหน้าคนวิงวิงอ่ะที่เป็นรูปหน้า
ทุกคนใช้ฟิลเตอร์กันหมด อุ้ย
อ๋ออันนี้คือสระว่ายน้ำอะคะคุณแม่ขา
ใช่จะให้พาไปเดินเดินพาไปดูมา
อุ้ยทะลุแล้ว
แม่อยาก
เยี่ยมชมนิดนึงได้ไหมคะคุณแม่
เหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
สีฟ้าสีฟ้าคือน้ำปลอมเหรอ
เดี๋ยวฉันเลือกฟิลเตอร์ก่อน
น้ำยังปลอม น้ำยังปลอมอยู่กับน้องหนุ่ม
เอออ่ะ
โอ้ผีเสื้อบินเป็นนก
อ่า
ผีเสื้อบินในสวนแล้ว
เดี๋ยวหารองเท้าก่อนใส่รองเท้าโบเตก้าของป้าเจี๊ยบก่อนนะ
เออ
เออ
โอ้ย
มันก็จะเดินทะลุแบบนี้นี่ตรงนี้มีช่องแคบมะละกาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อืม
เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ก็แอบลงไปถ่ายรูปทำคอนเทนต์มาแล้ว
อุ้ยน้ำหนอนน้ำฝน
นี่ น้ำฝนใช่
ปูกระเบื้องแล้วเหรอ
อุกระเบื้องแล้ว
อ่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ทำเป็นสอง step ให้เหมือนนางแบบ ให้นางแบบยืนเล่นได้นั่งเล่นได้
ความลึกตื้นใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะ
เออรีวิวการลงนั่งว่ะ
เออ รีวิวเวอร์
รีวิวการลงไปนั่งว่ะ
แล้วก็ตรงนี้ บ้านก็ทุบใหม่หมดเลย แล้วก็เลาะ
อ๋อ
ออกก็มีการทุบเกิดแล้วเดี๋ยวตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นศาลานะ
อุ้ยมีศาลาด้วยหรอ
มีศาลา ให้ศาลาให้เราแบบนั่งกินส้มตำตรงนี้
อ๋อฮะ
ตำบักหุ่งแล้วเราจะมี location สำหรับครัวยายหนิงเป็นเรื่องเป็นราวหรือยังคะ
ไม่เพราะบ้านนี้ครัวเล็กเราไม่เน้นครัว
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ connect กับครัวยายหนิงตรงนั้นนั่นตรงนั้นคือเหตุเกิด
หลัก
ตรงนั้นคือครัวยายหนิงไง
กว้าง นะ พอทลายรวมกันแล้วว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมี บ่อปลา
อุ้ยตายมีบ่อปลาอีก
ใช่จะมีบ่อปลาแล้วก็จะมีสะพานข้ามไปตรงนู้นแล้วสุดรั้วตรงนู้นเนี่ยจะมีบ้านต้นไม้อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวจะมีต้นไม้มาลงตรงนู้น
อุ้ยตาย
ต้นไม้จะมาลงอยู่ตรงนู้น แล้วก็นางก็จะ
แม่จ๋าแล้วที่เห็นเป็นสวนสวนนี่อยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยไหมคะคุณแม่ขาสวนผักผลไม้ต่าง
สวนยายหนิงอะเหรอ
ๆอ่า
ข้างหลังปะ
ก็คือหลังบ้านยายหนิงปัจจุบันไงอันนี้อีกหลังหนึ่งไง
อ๋อ
หลังไอ้
ก็นี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะ
รีวิวบ้าน
ก็คือตอนนี้ทุบรั้ว ไปแล้ว
ไปแล้ว
อ๋อ
ทุบรั้วไปแล้วนี่อันนี้ ป้ายาอยู่ตรงนี้ห้องป้ายายังไงตรงนี้เราก็ทุบรั้วไปแล้ว เนี่ยมันเคยมีแนวรั้วตรงนี้เห็นไหม
อ๋อฮะ
เงี้ยค่ะ แล้วก็ นี่นะคะเราจะมาทางหลังบ้าน นี่ค่ะ
นี่คือสวน
อันนี้ก็ถึงสวนนี่
อ๋อ
แล้ ว นะคะ
ไม่คิดว่า ผู้จะมอบคอนเทนต์ที่ยิ่งใหญ่ให้เราสามคนเหลือเกิน
อันนี้ก็คือเป็นแปลงผักที่ยายกำลังเซ็งๆไม่ปลูกอะไรตอนนี้เบื่อ
ดูแค่
เฮียนเตียนมาก
ยายเบื่อ ยายเบื่อ อย่างเงี้ยค่ะ
รีวิวบ้านหนึ่งว่ะ
นี่ก็ อันนั้นก็เป็นโรงเพาะเห็ดนะคะ
มีเหตุอะไรไหม
เดี๋ยวรีวิวพริกไปก่อนพริก
โอ้ยพริกงามเนอะ
แห้งเชียวไม่มีใครมาเก็บ
ตอนนี้เทย่าดู
รีวิว
เอาเทย่าดูคางอ่ะ
ทีย่าคือน็อกไปเลยตอนนี้ก็ไม่มีเห็ดอะไรเลยยายแบบขี้เกียจ ก็เป็นแค่ที่เลี้ยงยุงอยู่ในนี้ตอนนี้
เอาเทย่าหลุดไปเลย
ก่อนแล้ว
เดี๋ยวเรียกเทย่าใหม่
อ๋อ
มะม่วงเหรอ
อันนี้มีมะม่วงมา ล่าสุดมาชิกมามีมะม่วงรีวิวมะม่วง
มะม่วงเบาเหรอ
ใช่มะม่วงเบาถูกต้องเก่งมากค่ะเอาไป10 คะแนน
ดูเปรี้ยว
เมื่อกี้นี้เราก็
แล้วผักบุ้ง
อะไรคะ
ชอบแบบไม่ ต่อผักบุ้งอ่ะ
ถ้าอยากกินก็ต้องบอกยายแล้วก็รอประมาณ40 วัน
โอ้โห
<laughs> ยายจะหว่านเม็ดใหม่
คือยายทิ้งไปหมดเลยเหรอย่าที่ปลูกอ่ะ
รีวิวปลาตัวเล็กตัวน้อย
เดี๋ยวพวกเจ้าจะได้ไปอยู่ในสระที่กว้างใหญ่แล้วจ้า
ไม่อันนี้ก็อยู่ตรงนี้ไปนั่นแหละสระนู้นเขาจะใส่ปลาคาร์ฟ
อ๋อปลาใหญ่
อ๋อ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็เป็นเตาถ่านที่เหตุเกิดครัวยายหนิง แล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณที่น้องย่าชอบมากรวดน้ำ
อืม แล้วย่าก็
ต้น
ต้นไม้ใหญ่
จะต้องรี
นี้
เหรอ อืม
ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้เป็นมุมกรวดน้ำของคุณชมพู่ตรงนี้เป็นบริเวณที่ฝังคุณเฮงเฮง
ลูกว่าแล้วแววดา
เป็นไง
ตรงว่าแล้วแววดาว
ไม่รู้ว่าแววดาวอยู่อีกบ้านหนึ่ง เป็นไงรีวิวละเอียดป่ะคอนเทนต์ดีป่ะ
อ่ะ ตอน เคทมอส holiday แล้วนะแต่ไม่รู้เคทมอส holiday จะรับเป็นหรือเปล่า
<laughs>
ฉันนั่นเชิญเคทมอสแล้ว
แล้วใต้น้ำพุปลูกต้นไม้หรือยังอ่ะ
ต้นไม้ตรงนี้เขาก็จะเปลี่ยนเป็น season ไปเรื่อยๆแล้วแต่อารมณ์
อ๋อ
บางช่วงก็มีสีบางช่วงก็แบบ ไม่มี นี่ฝนกำลังจะมาแล้วเนี่ยทางเนี้ย ฝนกำลังจะตก
ตกมาเลยค่ะ ค่อนข้างร้อน
พี่พีไม่อยู่เพราะว่าออกไปกับเพื่อนข้างบ้าน
เฮ้ย
ออกไปกับ
เฮ้ย
ออกไป hang out กับพี่
ก็คือ
graphic design
ก็คือไปกันสี่คนไม่มีผู้ใหญ่เลยไปด้วยตัวเองเพราะโตแล้วอ๋อโอเค
มีผู้ปกครอง ก็คงไปนั่งรถแถวนี้แหละเดี๋ยวก็มา ปกติเวลานี้ก็คือนางจะต้องไปเล่นว่าวกันในส่วนของทุ่งนาใกล้บ้านแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกก็เลยต้องเปลี่ยนกิจกรรม เนี่ยค่ะ
อาจารย์เอกไม่ยอมเข้ามาค่ะ
ฉันเอกทำเป็นเป้า
อาจารย์เอกแค่กด accept แค่นั้นเลย
เป็นแต่ว่าบัวหรือเปล่า
มาแล้ว
อายมาแล้ว
อ้าว
มาแล้ว มาแล้ว
เอ้ยต้องเปิดฟิลเตอร์จริง
คนจริง
ไม่เอา
ต้องใช้ฟิล
คนจริงมาแล้ว
ออกก่อน
เตอร์ แม่อุ้ยแม่ตายแล้วเหรอเมื่อกี้ไปแล้ว
แม่เขินเพราะแม่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
แม่เขียวมาก แม่เขียวมากเลย
ๆตกใจตัวเอง
อ่ะเดี๋ยวเราเอาใหม่ นางยังอยู่ไหม
โอ้ยเหมือนแกงแม่เลยอะแคปทันปะเมื่อกี้มีใครแคปทันปะ
นางไปแล้วนางออกไปเลยนางเขิน
นางตกใจตัวเองเล็กน้อย ร้อนขออนุญาตเข้าบ้านนะคะร้อน
ใช่ น้องย่าน้องเทย่าเขาอยากจะถามน้องย่าว่า เราจะมีอะไรนะมิสอะไรนะน้องหนุ่มชื่อมิสอะไรนะ
มิสบางกอก
<coughs> ใช
ประกวด่ ประกวดอะงานประกวดอะประจำปีอะ
ตอนนี้เอาชีวิตให้รอดก่อนไหมคะเทย่า
เอามีของคุณย่าตาป้าสวยมากค่ะ
ยายบอกเทย่าปากสวยมากยายไม่รู้จักฟิลเตอร์ไง
ฟิลเตอร์เจรถทัวร์
ไม่แต่เท ก่อนตอนเนี้ย
ฮะ
เทย่าหายไป
ย่าหายเหรอ
เทย่า
เทย่าหา
อ๋อเทย่าหายไปเทย่าก็คงชมอยู่จากทางบ้าน
ไม่เทย่าไม่ได้ชมด้วย
เทย่าแบตหมด
เอาเหรอหายไปเลยเหรอ
น่าจะดูมั้งอยู่กับอีกล้วย
เห็น กล้วยบอกว่าแม่เทย่าแบตหมด
ก็น่าจะอยู่กับลูกกล้วยนั่นแหละ
นี่ พายวิจิตตาอร่อยมากเลย
รีวิวเหรอ
ที่ส่งมาเมื่อวานน่ะเหรอ
ไม่อันเนี้ย น้องหนุ่มได้กินป่ะ
ไม่ได้ที่เมื่อวานปะ
ไม่น่าได้กินนะเพราะว่าเพิ่งซื้อวันนี้
ไม่ได้ ไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
อันเนี้ยก็คือนี่พูดไปเรื่อยเลยนะบอกให้ไลน์ก็คือพูดไปเรื่อย คือ เมื่อก่อนอะอยู่สัมมกรใช่ไหม
อืมขาไก่สมกร
อันเนี้ยมันก็เป็นร้านเบเกอรี่แต่อันนี้อีกร้านหนึ่งอันนี้คือเป็นร้านเบเกอรี่เก่าแก่แล้วก็แบบไม่ได้กินนานแล้วก็มากินอีกทีตอนไปหาพี่เคนพี่หน่อยที่บ้านแล้วก็แบบอุ๊ยรื้อฟื้นความหลังอร่อยจังเลยหลังจากนั้นก็เลยแบบมาแถวนี้ก็แบบ พิกัดนะใครอยู่เส้นสุขา <laughs> อยู่ๆกูก็รีวิว
มันเป็นไส้อะไรอ่ะ
อร่อยจริง เป็นพายลูกตาลที่อาจจะดูแบบดู
อ๋อคารุตานเคยกิน
น้อง ชอบกินลูกต
simple
แล้ว
าล
มันดู simple แต่ว่าแบบแป้งเขาแบบอร่อยแล้วก็ลูกตาลเขาก็นิ่มแบบ
อ่าเชื่อไม่หวานมาก
แต่วันนี้กินไปแล้วแต่วันนี้กินไปแล้วอันหนึ่งก็เลยคิดว่าจะกัดให้ดูแค่คำเดียว อืม
ไส้เป็นยังไงจ้าไหน เอามือบังข้างหลังด้วยแบบเครื่องสำอางอ่ะ
แล้วมัน ก็คือแบบ
เอออย่างนี้แหละ
แล้วทำไม อยากให้คุณไผ่พิจิตาส่งมาที่บ้านหวานเลยได้ไหมคะ
โอ้โหเขาเอากันตรงนี้เลยอ่ะน้องย่า
นะอร่อยจริงอร่อยจริง มันแบบอร่อยแบบ simple อะแต่ว่ามันอร่อยดีแล้วก็แบบลูกตาลก็คือนิ่มหมดเลยไม่มีแข็งแข็งให้แบบอารมณ์เสียหรอกปะ
นะสองคำแล้วนะ
อ้าวไหนว่ากินคำเดียวไงคะแม่
หมด
ลืมไม่ได้กินได้ถึง4 โมง
เอาป้าโจมาแล้วเราเชิญป้าโจดีกว่า
มา
เหยื่อรายใหม่เหยื่อรายใหม่ของเรา
เมื่อกี้เพิ่งดูสามแซ่บไปอ่ะ
อ่ะป้าโจเชิญค่ะ
คุณชมพู่หน้าตาจริงจังมากเลยอ่ะหลุดมาก
ใช่ ไม่ใช่กูจะพูดทุกคนหน้าตาจริงจังหมดเลย
แล้วยิ่งเห็นตัวเองตอนที่แบบว่าส่งน้ำพระอ่ะพระเศรษฐีอ่ะคือแบบ
<laughs> เพลงเพลง
แต่ไม่มีใครจริงจังน่าจะเด็กมาสักครู่แล้วล่ะ
ไม่อาจารย์เอกเมื่อกี้นี่คือ
น้องเอกยังอยู่ปะเนี่ย
น้องเอกยังไม่อยู่เลยแต่ว่า
น้องวันเจี๊ยบไม่ถูกเมื่อเช้านี้เขาทำพิธี มอบ อะไรวะ
น้องเขียว
มอบกระเป๋าของขวัญวันเกิดให้อาจารย์เอกจะหุ้นด้วยปะเนี่ย
อ้าวหวานหุ้นกับน้องหนุ่มอยู่แล้วแต่เริ่มต้นแล้วน้องหนุ่มก็บอกว่าน้องย่าจะเป็นคนจัดการ
โอ้ย
เนี่ยจัดแล้วโอนมาเลยโอนมาเลย
ใช่น้องหนุ่มบอกว่าเดี๋ยวน้องย่าจะกำหนดมาบอกเองว่ามีใครบ้างแล้วก็ให้โอนมาน้องหนุ่มบอกเมื่อเช้าแล้วค่ะคุณชมพู่อาร
โอ้ย
แล้ว
ยาไง
มีใครฮอนบ้างเนี่ย
มีหม่อมแม่มีนี่มีน้องหวันเจี๊ยบมีคุณชมพู่สี่
อ๋อสี่คน
สี่
โอเค หามาลงอีกก็ได้นะจะได้ถูก
ใครฟังอยู่นะอยากลงก็ลงมา
อ่ะ ใครฟังอยู่ตอนน้องหนุ่มคิดเป็นบาทเลยใครฟังอยู่นะคะเดี๋ยวจะส่งในที่บัญชีคุณชมพู่ไปแล้วโอนเงินเข้ามาเป็นของขวัญกันเอง
donate กันหน่อย
มาร่วมทำบุญกันค่ะเพื่อให้กระเป๋า สีเขียว กล้วย
ไหนขอ
ไหนแล้วกล้วยอีเทย่าน่ะคนที่อยากคุยกับแม่เนี่ย
เอ
แต่
อคนสัมภาษณ์แม่
เยอะอี เป็นจริงเราก็ไม่รับอีป้าโจต้องโดนตบ
มา ไม่อย่างนั้นโทรน้องหวานเจี๊ยบ ติ๊กไปที่กล้วยเลยเปล่าอ่ะ
ติ๊กไปที่กล้วยเราได้อะไรอ่ะ
กล้วยอยู่กับแม่ไง
นี่ไงอีป้าโจบอกเอา
อ่ะห้าละห้าละน้องย่าห้าละ
แล้วป้าโจ ป้า แอนรับสายก่อนค่ะป้าโจไม่ใช่มาคุยแต่ป้าโจไม่รับสาย แม่ทวงผ่านสื่อ ยังไงเนี่ยป้าโจ
น้องชมพู่พัดของอะไรจ๊ะ อุ้ยพีเจแม็ก
พัดของหลวงพ่อบุญมา
เขาแจกพัดด้วยน้องหวานเจี๊ยบวันเนี้ย
เนี่ยป้าโจมันก็ออนไลน์อยู่นะทำไมหวานติ๊กไปแล้วอ่ะ
กำลังข้าวอีกล้วยบอกว่ากำลังข้าว
เอางั้นเราต้องเขียนแม่โจออกก่อนเป้า
อ่ะมาแล้ว
เอามาแล้ว
มาแล้ว
อ่ะอีกหนึ่งคนที่อยู่
ฟิลเตอร์ด่วนค่ะ
ฟิลเตอร์ทำไงอ่ะอ๋ออยู่นี่
อุ๊ย มีคนตายอีกหนึ่งคน
หน้าสดไม่ welcome
ไม่เมื่อกี้อาจารย์เอกโดนไปแล้วหนึ่ง
น้องย่า โดนอะไรไป
เอาแล้วรีบเขี่ยเร็วพี่โจแคปแล้วนะ
พี่โจ
เจอแล้ว
แคปก่อนแคปก่อน
แล้ว
แคปแล้วอุ๊ยไม่ทันน่ะ
ดู ย่าใส่หน้ากากดอก
แคปไม่ทันน่ะ
แหมน้องเชฟคางยาวเชียวนะ
ไม่ทันจ้ะ
บ้านปกติแต่ว่าในฟิลเตอร์ แดงกับมีไฟก็อวดเอามาจากย่าไงไฟเนี้ย อ่ะทุกคน
นี่
เตอร์ที่สวยงามละ
โอ้โหพี่โจ
น้องหนุ่มไร้กาดนะ
แคปแล้ว แคปแล้ว
น้องหนุ่มไร้กาดนะ
เราย่าจะใส่หน้ากากพูดคุยกับเพื่อนๆเหรอคะ
น้องยะอันนี้ไม่
ใช
eye contact ไม่ได้มันไม่
่
eye contact
อ่ะได้ละได้ละอ่ะมีแค่ครึ่งหน้า
นี่คือต่างคนต่างอยู่บ้านตัวเองเหรอเนี่ย
ใช่
Stay home
จมูกน้องหวาน
ว่างอะเนาะ
น้องย่าพูดไปหมดแล้วน้องย่าไม่มีคอนเทนต์แล้วนะ
อ่ะ
พี่โจเมื่อกี้พี่โจ
โจลี่โจสัมภาษณ์ตรงเนี้ยเดี๋ยว
ตอบ
สัมภาษณ์มาถึงก็เรามาช้าเราเห็น story น้องย่าเดินที่สระว่ายน้ำอยู่แล้วเราก็เห็นหวานเจี๊ยบไลฟ์แล้วกดเข้ามาดู
อ้าวแล้วมันไม่ได้ขึ้นว่ารวมพลังกัน3-4 คนเหรอ
ไม่ตอนแรกเห็นมีแค่3 คนเราดึกเราเข้ามาเห็น story น้องย่าเดินอยู่ขอบสระว่ายน้ำอยู่
อืม
ถั่วไซของชายพิตาชิโอ
นี่คืออะไรเนี่ย กินอีกแล้ว น้องหนุ่มทอนขายดีนะจ๊ะ
น้องยาก
ฮะ
ก็ ไม่มีคนเดินห้างอ่ะแม่
ฮ่าฮ่า ใครจะเดินกล้วยจะตาย
ใช่ไหมล่ะตอนนี้เนาะ
อืม ใช
ทุกคนอยู่บ้านหมดเลยจ้ะ
่
ทำไงได้อ่ะ
ไม่รับงานใดๆรีวิวหนึ่ง นี่คืออะไรอยากพูดด้วยดิ
คุณจะรีวิวจะ
มะม่วงสุก
มามองเหรอ
มามอง
มามอง
สงกรานต์ปีนี้บ้านใครบ้านมันใช่ไหมคะก็น่าจะใช่
อยากไปเกาหลีนะป้าเนาะหน้าตกมาแล้วว่า ตกถึงดินแล้วว่าตอนเนี้ย
โอ้ จริงๆอยากกระชากมาก พี่โจทุกคนไม่เข้าใจคำว่ากล้วยค่ะแปลต่อ
กล้วยแปลว่าน่ากลัวค่ะ
อืม
คือน่ากลัวน่ากลัวมากอ่ะเราใช้ว่ากล้วย
แล้วเกลอ่ะ
เกลคือไปก่อนนะเกลบุย
ทั้งเกลทั้งกุ้งเลยอ่ะ
เข้าใจปะ ใช่มีคำใหม่แล้วนะว่ากระดาษ
แปลว่าอะไรคะ
อะไรนะ
ถ้าอะไรที่แบบว่า โอ้ยหวานเจี๊ยบซื้อไปเหอะกระดาษมากเลยอ่ะคือมันถูกมากเข้าใจ
อ๋อมาเป็นเศษเงินเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แต่เงินคืออะไรแบบเออซื้อไปเหอะมันคุ้มค่าซื้อไปเหอะอย่าคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยว่ะเข้าใจปะ
โอ๊ย ได้ปากกาดอกไม้ด้านหลังอ่ะ
ย่านำไป save filter จากใครมาบ้างเนี่ย
มันมีอันที่มันเป็นหน้ามันมีวงกลมที่หน้าด้วยนะย่า
เหรอเอาอีนี่สิ นี่ โอ้โหสวยสุดอยู่บ้านหน้าสด
โอ้ยเขาบอกตอนนี้เกาหลีทิว
เป็นไง
มาก
อะไรนะ
ได้นะ
เกาหลีก็บอกว่าเกาหลีทิวลิปบาน
ย่าเป็นไร
ยากำลังเล่นแบบ
แม่ยังเลือกฟิลเตอร์ไม่จบ
ฟิลเตอร์แม่เขาเยอะ
อีกล้วยบอกกล้วยแปลว่าสวยมากกับแม่
ด้วย
ช่วง กลัวแปลว่าน่ากลัวลูก
แม่สนุกกับฟิลเตอร์มากทุกคนชื่อแม่ดู อุ้ยของน้องหนุ่มเมื่อกี้ก็เลิศนะ
เออ แม่ชมดูสนุก
เลยอ่ะ
บัวแปลว่าอะไรแม่อ่ะป้าหวานบอกเขาสิ
ไม่รู้เลยอ่ะบัวแปลว่าไม่ซื้อ
ฮะ
แม่ได้ปะ
บัว ได้
แม่ แม่อ่านดีแม่โจอ่านดี อ่านดังๆ
น้องหนุ่ม
อ่านออกเสียง
น้องหนุ่มมาโน
ไม่มีคนอ่านเลย
โน
ไม่กล้า
เจ็บใบปะ
อย่าบอกจิบไวน์ไหม
โน
โอ้ยแม่ยาย
เอาแต่กลางวันเลยเหรอ
มามีสวัสดีค่ะ
มันไม่มีอะไรให้ทำสวัสดีจ้ะ มันครึ้มฟ้า
มามีก็มาจอยไลฟ์กันสิเร็ว
ฝนค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะก็เลย
เนี่ย
เอาไปไหนกัน
ฝนจะตก
มันรู้สึกไม่อบอุ่นนะคะวังเวงค่ะ
หกยังไง
วังเวง
ต้องหาตัวช่วย
อ๋อ ฮะ มองเป็นเงียบ
ไม่
ป้าหวานอยู่ป้าหวานอยู่บ้านเหรอป้าหวานไม่ออกเหรอไปได้ไงอ่ะ
ไม่ออกสิวันนี้ออกไม่ได้1 วัน
หรอเพราะอะไร
เดี๋ยวค่อยตอนเย็นค่อยออก กลางวันห้าม
อ่ะ เราอ่านคอมเมนต์นะพี่ชมพู่แม่ แต่วันละยาย
เราไม่มี topic อะไรเมาส์กันเลยหรอ
ไม่รู้ขี้เกียจแล้วว่าใช้ฟิลเตอร์หมดแล้วเนี่ย
ไม่มี
ก็ย่าใช้ฟิลเตอร์รวดเร็ว
อันนี้ดี
ซาฟารีเวอร์
ได้อีบ้า พี่ไม่มาพี่ไปเดินเล่นกับเพื่อนๆค่ะ พี่ป้อมน่าจะอยู่บ้านค่ะพี่ น้องหนุ่มน้ำตาเป็นเพชรเลยอ่ะ
กลับมาที่อันเดิม
นี่อยู่บ้านมาหลายวันจะปวดหัวแล้วเนี่ย
เราไม่คุยอะไรเลยเนี่ยคนหายไป4,000แล้วเนี่ย
แล้วจะคุยอะไรล่ะแม่
ไม่คุยแล้วขี้เกียจแล้วจะไปดูอาต่อยในทีวีแล้วเนี่ย
โอเค
แม่มีโควต้าคุยไม่เยอะวันหนึ่งประวัติดูหรือเปล่า
อะไรนะ
ใช่นี่คือใช้แบบใช้โควต้าพูดหมดไปแล้ว
แม่ก็มีโควต้าคุยได้ไม่เยอะ
3 วันล่วงหน้า
ใช่ ใช่เขาใช้แม่จะมีโควต้าพูดวันวันหนึ่งนะไม่เยอะเข้าใจไหม
เข้าใจเข้าใจ
หมดอ่ะประวัติฟิลเตอร์หายนะฮัลโหล
<laughs> ประหวาน อุ้ยเอาแล้วเริ่มแล้วอ่ะรีวิวแล้ว
ประวัติ
ของยายหนิง ยายแบ่งมั้งดี
โอ้โหเป็นไงเยนี่
พี่ผมอยู่ปะ
อ่ะอย่างนั้นแยกแล้วนะทุกคน
เกล
เออแยกแยกแยก
โบย
เกลนะ
โอเคบ๊าย
เกล
กลับยังไงอะกลับ